ที่จังหวัดนครพนมกันแน่ค่ะ ทางจังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมนะคะ ปั่นจักรยานชายโขงทุกวันอาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพนั่นเองค่ะ โดยนายปราชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้เป็นประธานในกิจกรรมปั่นจักรยานชายโขงทุกวันอาทิตย์ ที่จังหวัดนครพนม โดยมีการบูรณาการหน่วยงานภาคส่วนต่างๆ จัดขึ้น ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นหน่วยงานต่างๆนะคะ เป็นส่วนร่วมที่จะจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมและก็ประชาสัมพันธ์การใช้เส้นทางจักรยาน กระตุ้นให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพ เป็นการส่งเสริมและก็กระตุ้นให้ประชาชนได้มาออกกำลังกาย สร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรม สร้างการรับรู้ถึงสถานที่ที่สำคัญ ที่กระจายอยู่ตลอดเส้นทางริมฝั่งแม่น้ำโขง กระตุ้นให้ทุกคนอยากมาสัมผัสวิถีชีวิตความสวยงามแบบสโลว์ไลฟ์ที่ปั่นแบบชิลๆ และก็ไปให้ฮอดจุดหมายนั่นเองค่ะ
ครับ สำหรับเทื่อนี้นะครับ ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเอง สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนม และการประปาส่วนภูมิภาคสาขานครพนม ร่วมเป็นเจ้าภาพครับ จัดกิจกรรมเทื่อนี้ขึ้น จุดเริ่มต้นที่บริเวณหน้าลานพญาศรีสัตตนคราชนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ตำบลในเมือง โดยมีการปั่นจักรยานเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขง ไปตามถนนนะครับ สวรรค์ชายโขง ผ่านนะครับ พระธาตุศรีโคตรบูรณ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามไทย ซึ่งก็เป็นเมืองท่าแขกนะครับ อันเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งแขวงคำม่วน สปป.ลาว ผ่านดอกหมากกะทัน ไปสิ้นสุดที่สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ บ้านท่าค้อ ตำบลท่าค้อ อำเภอเมืองนครพนม ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ 8.5 กิโลเมตร และก็การมอบป้ายกิจกรรมให้กับหน่วยงานเจ้าภาพจัดกิจกรรมในเทื่อต่อไปที่ อบจ.นครพนมครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่นะคะ น่าไปท่องเที่ยวนะคะเป็นจังหวัดเล็กๆ
แม่นครับ
ที่น่าฮัก และก็มีมนต์เสน่ห์นะคะ นครพนมนั่นเองค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเมืองท่าแขก สปป.ลาว นั่นเองนะคะ